สวัสดีค่ะทุกท่านรายงานสดจากหน้าแปลงหมายเลขห้านะคะ นี่เป็นบรรยากาศสดๆหน้าแปลงนะคะ แปลงนี้นะคะมีหน้ากว้างมากๆเลยนะคะ และท้ายแปลงนะคะอยู่ติดเลขนะคะเดี๋ยวตุ๊กจะพาไปชมนะคะ เวลาจุดสังเกตเวลาเรามาดูที่ดินนะคะ สังเกตที่หลักที่พ่นปลายสีแดงๆนี้นะคะ นี่คือขอบเขตของที่ดินนะคะ นี่นะคะ นี่คือแปลงหมายเลขห้านะคะ แปลงนี้นะคะเนื้อที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสี่ ตารางวานะคะ ด้านหน้าอยู่ติดถนนนะคะ และท้ายแปลงอยู่ติดเลคนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นนะคะ ตารางวาละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทค่ะ หากซื้อสดโฉนดพร้อมโอนนะคะ เนี่ยค่ะ แปลงนี้นะคะราคา แปดล้านหกแสนหนึ่งหมื่นสอง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสี่ ตารางวานะคะ โฉนดเลขที่ สองหนึ่งศูนย์สองสาม ค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นบรรยากาศหน้าแปลงนะคะ นี่แปลงหมายเลขห้านะคะ แล้วเดี๋ยวตุ๊กจะพาไปดูแปลง โดยรอบนะคะ โอ้โห หน้ากว้างมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ จองแปลงละ หนึ่งแสน บาทนะคะ ดาว สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ ผ่อนเดือนละไม่น้อยกว่า หกหมื่น บาทค่ะ ผ่อนไม่เกิน ห้า ปีนะคะ งวดสุดท้ายเหลือเท่าไหร่ก็โปะได้ค่ะ เนี่ยนะคะ บรรยากาศภายในแปลงนะคะ ที่ดินจะเป็นแนวเฉลียงไปอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ หากซื้อสดโฉนดพร้อมโอนนะคะ สนใจติดต่อคุณตุ๊กค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ สวัสดีค่ะ